ทีมงาน ส.ราชวงศ์ครับผม
ผู้ใดที่บ่ได้
แต่ง
กันเล่นเลขตั้งนะครับ เล่นเลขตั้งที่แปด
ที่จาก
ถ้าผู้บ่ได้ขึ้น บ่ได้ถือก้อนออกไปจูด ทำตามที่เสียเด้อนะ ผู้ใดที่บ่ตั้งก็ช่วยไป จ่ายเขากันแล้ว เพราะว่าตั้งเปิดที่แปด
เราก็ทำอะไรครับ ไม่ได้นะ
ไฟทองนะครับ ต่อจากไฟทองเป็นไฟสีทองนะครับ ดิว
ต่อเป็นที่เรียบร้อยครับผม ทีมงาน ส.ราชวงศ์
เอาเปิดหัวออก มันจะจังบ่มีปัญหานะ อาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์สอนว่าไม่ได้หรอก
100 ครับ ขอบคุณ
นั่นเปิดแล้ว
ขอบคุณหลานแม่พ่อยเด้อ ลูกหลานแม่พ่อยนะครับ หลายๆ ช่วย ช่วย โอ้
3777 3777 เอาไว้เลยพี่น้อง เวลา 20 วิ เปิดหัวว่ากัน
ครับ ผู้ว่าของนี้ลอยนะครับ ตัวเลข 37 ขีด ขัดไฟทอง บั้งต่อไป ขยับเลยนะครับ ไฟทองนะ ขยับเลย ต่อจาก
ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ 80 20 ก็เลขกำกับ ไปที่งาน ส.ราชวงศ์ จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูกไป ดันไปลูก ดันไป
ไปครับ ไป
สุดยอดในการแข่งขันของทีมงาน ส.ราชวงศ์ครับผม
บวกไปที่บ้านก็ตอนนี้มัน 400
ของแท้ของจริงเลยครับผม มาตรฐานครับ
ล่างงาม
น้ำกันครับผม ทีมงานนี่สดใสสะ
เอาล่างไป ยังบ่ได้เวลา ล้างไปเอง ล้างไปเอง ใจเย็นๆ ก็ได้
ครับ กำลัง
ล้างไป ล้างไป
38
สมหวังสมควรแล้วยก
กำลังได้45อึดใจเดียวอึดใจเดียว50จับตัวมันจึงเป็นเวลา เริ่มโยกเริ่มเบรก ฝาหัวแย้มเปิดเรียบร้อย หางดี
กันกับทีมงานสราชวงศ์ครับผม
ง่ายนะครับบางที เบิ่งกันไปเรื่อยๆ คอยตีคอยวนคอยโยกคอยหมุนเบาๆ180ผ่านไป หาอีก10 นาทีกว่าๆนะครับ จังสิเป็นตัง เบิ่งกันไปลุ้นกันไปครับ ถ้ามีจังหวะเหลือให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ครับจ้องไปนะครับเบิ่งไปน้ำกันจังมีขอข้อละหานะครับ ฟังนี่หางของไฟสีลงสีลงสีลมสีแดงนะครับ เพราะว่ากันมาไฟมาฟังนี้จังโล่ง สายของไฟก็ดีหางออกฟังสายหางอยู่จังน้อยก็เป็นการดีนะ มันโล่งกว่าอีกนะ หมุนทีละวนเกียร์เบาๆ220ผ่าน ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับยังอยู่ในขาวบางๆอยู่เหนือกลุ่มไล่ขาวอยู่นะครับ มันสิเป็นพื้นขาวบางอยู่เด้อนะครับกำลังเปลี่ยนจากพื้นขาวบางมาเป็น ที่เป็นพื้นของน้ำเงินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังมีขาวผสมอยู่แต่มันบางนะครับเดินมันดีนะครับ มันก็ดีมีผลบ่เบิ่งกันไป เดี๋ยวมันจะมาหาขาวไล่ๆพี่น้องไปทางเบิงนะครับตอนนี้มันเป็นป่าขาวบางๆกับน้ำเงินอยู่นะ
ไปครับ
น้อยๆนะได้หรือว่าได้เบิ่งกันไปเด้อ ให้ความสนใจนะครับ ด้านซ้ายของขาวไล่ๆไล่ข้างบนนะครับ เคลื่อนโตเข้าไป เหลื่อมภาพเหลื่อมภาพลงมาเรื่อยๆ คอยโยกคอยลดระดับเบาๆนิ่มๆ เห็นตัว
ที่แก่ให้อยู่ ดูกันไปดูกันไป ให้ความสนใจมากๆ ให้ความสนใจด้วย เลข 40
เอาเบิ่ง 40
แม่น เลข 40 เลย นะครับ หมวกอย่างเดียว คอยลดขานิ่มๆ เบาๆ
เบิ่งเลข 400 ครับผม
ดังคอย เพราะว่าบั้งไฟมันลงเบานะครับ 445